Hmm? ยังแจพามาเบิงส่วนหมักพุทรายังแจกำลังเกียมเก็บกำลังจะเก็บอาทิตย์หน้าว้าวนี่ปูพื้นแล้วว้าวว้าวสุกแล้วมาชิเกตตามาชิเกตตาว้าว ดูปีนี้บุบเป็นหลายเ้ยโอ้ยลุงเจมันมีนหนามไปยังเจ้าลูกจะจับได้<ะ>น่ากินไหมมันน่าอร่อยมากเลยนะ เกลียวมากเลยไม่จะผลแล้วไปเห็นวิธีเก็บเดี๋ยวจะเอามาลงให้เบิ้ง